สวัสดีครับผม และผมก็พบกับเดี่ยวเหมือนเดิมนะฮะ ในช่องเดี่ยว Life in Kuwait นะครับ แล้ววันนี้ก็ขอมาอัปเดตหน่อยฮะ อัปเดตเรื่องคูเวตครับผม ก็ถามกันเลย ถามว่าคูเวตตอนนี้โอเคไหม ผมตอบว่าไม่โอเคครับ ถือว่าไม่โอเค แต่ก็ดีขึ้นระดับหนึ่ง แต่การติดเชื้อโอเคไหม การติดเชื้อไวรัสยังไม่มีคำว่าลดลงเลยครับ ยังเพิ่มขึ้นทุกวันครับ วันละหลายร้อยคนเลยครับ ต่อวัน ถามว่าผมกลัวไหม มันก็มีบ้างครับ แต่เราไม่คิดเนาะ เราก็ดูแลตัวเองเอา ก็ใส่หน้ากาก สวมหน้ากาก ออกไปไหนมาไหนสวมหน้ากากตลอดครับผม นอกจากอยู่บ้านครับ อยู่บ้านเราก็อยู่กับเพื่อนเนาะ นู่นนี่นั่นเราก็ไม่ได้สวม อยู่ในห้องเราเราก็ไม่สวมใส่ ก็เวลาทำงาน ก็ยังสวมหน้ากากใส่หน้ากากปกติ อยู่ที่ทำงานก็ใส่หน้ากากปกติ แล้วก็กลับมาบ้านก็ถอดครับผม แล้วก็ถามว่าคูเวตตอนนี้ ก็มีบางที่ครับผม มีบางที่ที่เปิดให้คนได้ไปเที่ยวเนาะ เช่นห้างใหญ่ๆ ห้างใหญ่ๆเนาะ เพราะปิดมาหลายเดือนก็อาจจะขาดทุน อาจจะแบบนู่นนี่นั่นเลยต้องเปิดให้ผู้คนไปเนาะ ถ้าปิดต่อ ถ้าปิดต่อไป ถ้าปิดประเทศต่อไปอีก สองสาม เดือนก็ธุรกิจคงจะวุ่นนะนะ ตอนนี้ก็เขาก็เปิดเป็นบางที่ครับ แล้วก็ส่วนร้านค้าแถวบ้านผมเขาก็เปิด ร้านค้า ร้านโทรศัพท์ ร้านนู่น ร้านนี่ ร้านขายกับข้าว นู่นนั่นก็เปิดครับผม เปิดปกติ แต่ก็ต้องใส่หน้ากงหน้ากากเนาะ และเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ยิน ไม่เร็วๆเนี้ย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา วันนี้วันอะไร วันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ เดือนเจ็ดครับผม วันนี้วันอาทิตย์ วันที่สิบสอง เดือนเจ็ดครับ เดือนกรกฎาคมเนาะ แล้วเมื่อ เมื่อสองวันที่แล้ว ตลาดนัด เอ่อ ที่ผมไปซื้อเนาะ ที่ผมชอบไปซื้อของ มันเป็นตลาดนัดเบอร์สองในคูเวต เปิดตัวครับ บอกประกาศครับ เปิดตัวครับผม แต่แล้วก็ต้องปิดลงภายในวันนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้คนค่อยแห่เข้าไปซื้อของกันครับ คือว่ามันวุ่นนะ คนเยอะแยะเนาะ หอบไปซื้อคงซื้อของนะ ก็ต้องปิดตัวลง ครับ ก็หลายที่ครับ แต่ห้างก็ยังเปิดเหมือนเดิมครับเนี่ย แล้วรอผมตอนนี้ผมก็รอพวกห้างตามห้างนี้ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดบางส่วนนะ เปิดเป็นบางส่วนนะ ตอนนี้ผมก็รออยู่เหมือนกัน ก็คือว่าถ้าเปิดก็อาจจะไปเดินทงเดินเที่ยวก็ยัง ตอนนี้ก็ห้างมันบางที่ก็เปิดครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปเฉยๆเนาะก็ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ มาขออัปเดตหน่อยก็คือว่าผมไม่ได้โพสต์อะไรลง YouTube เลย เดี๋ยวถ้าได้โอกาสมีโอกาสตอนไหน ได้ออกไปข้างนอกได้ถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเนาะ ว่าแล้วผมก็จะติดตามข่าวสารให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ คูวงคูเวตเนาะ อืม แล้วก็พ่อแม่ผมเหมือนกันโทรมาทงมาถามเหมือนกันครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมดูแลตัวเองด้วย บอกแม่ไม่ต้องห่วงครับ ผมใส่หน้ากากตลอดครับผมออกจากบ้านนะครับผมใส่หน้ากากเลยทำงงทำงานใส่หน้ากากตลอดเวลาครับไม่ต้องห่วง โอเคนะครับ ขอบคุณมากเดี๋ยวยังไงไว้ ผมอัปเดตให้ดูกันใหม่ ฝากติดตามด้วยนะครับ จากช่องเดี่ยว Life in Kuwait นะเดี่ยว Life in Kuwait นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ